อัดคลิปค่ะ อัดคลิปแล้วก็พูดประมาณสักเกินห้าสิบคลิปค่ะ ห้าสิบคลิปค่ะ
ห้าสิบคลิปครับ
ให้ได้ เอ็น สี่ อ่าคนที่ได้ เอ็น สี่ บางทีเขาเรียนแค่สามเดือนเข้าไปสอบก็ได้แล้วถ้าเขามุ่งมั่นจริงๆอันนี้คืออันดับแรกเลยคือเราต้องมี พี่ชื่อสมฤดีปัญญา ชื่อเล่นชื่อนกค่ะอายุห้าสิบเอ็ดจะห้าสิบสองแล้วค่ะจบสารสนเทศค่ะปริญญาตรีเนาะแต่ก่อนนะพี่นกเป็นไกด์ไกด์ภาษาญี่ปุ่นค่ะนำเที่ยวแล้วก็หลังจากเป็นไกด์ก็เข้าไปเป็นล่ามล่ามภาษาญี่ปุ่นที่โรงงานค่ะต่อจากนั้นพอโรงงานปิดตัวลงเพราะโควิดค่ะพี่นกก็เลยสนใจที่จะมาทำงาน ด้านบริบาลค่ะ N พี่นกได้ เอ็น สอง ค่ะ พี่นกใช้ภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าๆค่ะก็เรียกว่ามีประสบการณ์เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงยังสามารถทำงานได้ก็ถ้าได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเราก็ไม่ลืมอ่าไม่ลืมภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วก็อาชีพด้วยค่ะ สำหรับพี่นกเนี่ยค่ะเอ่อพี่นกได้สัมภาษณ์กับโรงพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีหัวข้อให้ให้เราว่าเรา present ตัวเองยังไงเนาะพี่นกก็เตรียมตัวตามข้อหัวข้อที่เขาให้มา ใช้เวลาซ้อมว่าเราควรจะพูดยังไงให้เขารับเราเข้าทำงานเราก็ไม่ได้ว่าพูดโกหกเราก็พูดความจริงนี่แหละแต่ว่าการที่จะสัมภาษณ์และได้ใจนายจ้างเนาะเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมพี่นกอัดคลิปค่ะอัดคลิปแล้วก็พูดประมาณสักเกินห้าสิบคลิปค่ะห้าสิบคลิปค่ะ
ห้าสิบคลิปครับ
โอ้โหนายจ้างพี่นกประทับใจมากคือเขาเขาจัด ที่พักให้พักห้องละหนึ่งคนแล้วก็ในห้องเนี่ยเขาเตรียม ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวแม้กระทั่งไมโครเวฟคอมพิวเตอร์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยพี่นกก็โอ้รู้สึกว่าโอ้ฉันโชคดีมากจริงๆได้มาทำงานที่นี่ เราต้องมีคุณสมบัติก่อนเนาะอย่างเช่นเรายังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเราก็ต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ได้ เอ็น สี่ คนที่ได้ เอ็น สี่ บางทีเขาเรียนแค่สามเดือนเข้าไปสอบก็ได้แล้วถ้าเขามุ่งมั่นจริงๆอันนี้คืออันดับแรกเลยคือเราต้องมีพอได้ เอ็น สี่ แล้วเนี่ยเราก็เอาเรซูเม่มายื่นกับ Sakura K P ได้เราก็ไปเรียน เอ็น เอ หรือว่าผู้ช่วยพยาบาลออนไลน์เนี่ยก็ใช้เวลาแค่สองเดือนกว่าๆก็ได้แล้วพอมีโอกาสได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ผ่านบริษัท Sakura K P ก็ให้คำแนะนำตลอดอย่างดีไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอ่ะ สำหรับตัวพี่นกเองใช่ไหมคะพี่นกก็เรียนบริบาลออนไลน์กับครูแอนซึ่งครูแอนเนี่ยทำงานอาชีพบริบาลมาได้ สิบห้าสิบหก ปีแล้วครูแอนก็เปิดสอนออนไลน์เพื่อเพื่อความรวดเร็วก็อยากจะแนะนำให้เรียนกับครูแอนด้วย เกินสามสิบห้าไปแล้วหรือว่าสี่สิบกว่าๆฉันยังทำได้ไหมอะไรอย่างขอบอกว่ายังทำได้ค่ะถ้าคุณมีการเตรียมตัวที่ดีและมุ่งมั่นที่จะไปทำงานจริงๆอายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะบ๊ายบาย